ฮัลโหลวันนี้ก็จะมาเล่นแชมเปี้ยนใหม่นะครับ Seraphine rune ก็ใช้ rune Domination นะครับเขียนตัวเราเป็น Dark Harvest ส่วนสองเป็นสาย Precision นะครับเป็นแชมเปี้ยนใหม่ที่มาพร้อมกับ skin ultimate 3 skin 3ร่าง ร่างนี้ร่างนี้ แล้วก็ร่างนี้ดูโคตรสวยเลยสองร่างนี้ยังใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่ร่างนี้ต้องทำ quest ไปลุยโหจิ้มจิ้มเล่นโทร ไม่เอา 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 ใครสะ โอเค โอ้ย อันติ ตายวะ เฮ้ย ไม่ตาย <laughs> GG มาอีก อะไรกันเนี่ย มาทำไมเยอะแยะฮัลโหล แม่ง4ตัว <laughs> 2v4 what the fuck เอาแล้ว นี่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 ขอ assist เอ้ย ดูดิ <laughs> เลือดเหลือนิดเดียวเองอะโอเค คุ้มนะ ทีมเราอะคุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย เอาดีดิ เออ นั่นแหละ อีกไนท์ตายไหม สวย skill W มันอะเหมือน Redemption ลงจริงๆ โอ้โห เอเรียว ตาย โอ้โห เอเรียว 6-0 เอาแล้ว มามามา ได้เหรอ อุ้ย โอเค ตกใจหมด เฮ้ย <laughs> โอ้ โคตรแรงเลย เอาดิ โอเค สวย สะกดจิตศัตรู แล้วอันนี้อะไร อ๋อ มาใหม่กันเยอะแยะ โอ้โห เอเรียวก็มาอีก วิ่ง เยอะเยอะ เอา คาเมลไปโน่นแล้วอะ เดี๋ยวมันจะกลับมา รู้แล้ว บึบบึบอุ้ย โอ้โห โดนเอเรียวด้วย <laughs> โดนโหม่งเข้าป้อม เฮ้ย สวย นั่นแหละ งามสุดยอด อะไรกันเนี่ย สมัย อันติ คิว คอนเดม เอาอะไรไปรอด เฮ้ย โอเค สวย นึกว่าจะรอด คือแบบเชนซีซีขนาดนี้นี่รอดนี่ ไม่รู้จะพูดไงละ เฮ้ย โยเน่มาวะ โยเน่มาวะ ซิง คุโรซาโก เรียบร้อย ผมมาช่วยแล้ว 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 เฮ้ย โอ้โอ โอเค double buff ไปไปไป อุ้ย อู้เตะสวย ชิบหายละ ผมบังให้ ผมบังให้ อันแน่ พยายามจะจูกว่า ไม่กันบ้านเหรอ ดูดิ คามิวแม่งจะเอ็นแล้วเนี่ย โอเค เขาเวิร์ดยอมพอดีเลย GG ได้ปะ สโลว์ไปแล้ว อีกไนท์ <laughs> โอเค <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีอันติ มีอันติ มา ต้องได้แล้ว คาริสต้าเนี่ย โอเค โอเค ถอน ขอสวยๆ เออ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องอันติหรอก ว้าว เกมแม่งไปแก๊งเองโดนฟิโอล่าสวนตายเลยเฮ้ยพลาดรถเลย ยังไงครับ เชนเก็บได้ไหม ไม่ได้ เย็ดเค เอาว่ะแฟตตีเลย เห็นบอกว่าเล่นตามซอฟเอ็มซอฟเอ็มคอสเพลย์ ไปช่วยล่างเดี๋ยวาโอ้วัวแฟตเปิดสวยจัด แค่แฟตอันติ ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะอุ้ยทอนสวยสตอร์วอร์ดเลย เย็บลงเหรอกำลังไปกำลังไป โอเค ผมมาแฟตอาร์แม่งเลยบูมเอาแฟต ได้ไหม อีกไหนไปแล้ว W สวยอุ้ยทอนสวยจัด ได้หมดได้หมด พอแล้วพอแล้ว ได้เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอสวยๆทอน เฮ้ยเอาวะ เยี่ยม ปึ๊บปึ๊บ ทอน อันติ โอเคสวย อุ้ย skill มัน OP จัดเลยวะ ด้านล่างก็เกิดยังไงครับ อุ้ยถ้าทิตาน่าได้ยิงอ่ะน่าจะสบาย อุ้ยขัดสวยจัด นั่นไงโอ้ไม่ไม่ไม่เกมมันแรงจัดเลยวะ กำลังวิ่งกำลังวิ่งมา ตายได้บูฟรีอ่ะจังหวะนี้ กำลังไปกำลังไป เกฟมันรอสมัยอยู่เนี่ย โอ้ยผมมันตีไปหาเกฟแล้วครับจังหวะนี้ เกฟตายแล้ว TFD TFD โอ้ยนิ้วหน่อย โอเค ตาดา ไปเอาเวลาดีกว่าไหม แล้ว13นะค่าหัว200ช่วยหน่อย เฮ้ยมันไม่มีวอร์ดด้วย เชนมีอันติโอเค อ่ะ ตรงนี้รูทฟึบฟึบ ตายปะ มาดิไม่ต้องหรอก โอเคชาร์จดาว ดัก10 stack ยังไม่อยากขึ้นในใจออกโมเดโลก่อนมาตัดฮิวเวลา เดี๋ยวไม่มีตัดฮิว รูท อันติเอ้ยไม่ใช่อันติคิว เอ้ยมันแฟด โอ้ไม่เอาดีกว่า จะแฟดใส่ละ อุ้ยตกใจนึกว่าใคร ผมนึกว่าเกรฟมา ทอน เฮ้ยทำไมเลือดมันบั๊กเหรอวะ What ทำไมเลือดมันเยอะจังอะ เฮ้ย โอเคเอาเด โหแรงแล้วอะ ฆ่ามัน สวย รู้โดนปะ โอ้ยนึกว่าโดน รอมันมาแล้วกัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฆ่ามันดิ ตาย สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค สวย อุ้ยวลาดมา โห ถอยเลย ไม่ถูกต้อง อันตีโดน2ตัวพี่ตันหน้ายิงได้ปะ สวย โอ้ย อะไรอะข้างหลัง อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ได้เหรอ เวล่าเราไม่ได้ teleport ไม่เป็นไร โอเค ด้านล่างไป โอเค เกฟตายละ สวยมาก วลาดน่าจะมา อุ้ย อะไรอะ รูท โน อันติไปแล้ว ตามโดน2วลาดตายแล้วเฮ้ย ผมแทงบอลลอน โอเค อ๋อ เก็บ เอาเก็บ เก็บ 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 รู้แล้วนะ โอเค สวย ชนะไฟ ตายตัวเดียวไม่เป็นไร แถมเราได้อินฮีด้วย คุ้ม เป็นได้แล้วเนี่ย น่าจะเอ็นแล้วแหละ โอเค หมดยอมแล้ว จีจี้